ครับตอนนี้เป็นเวลา 4:23 เรากำลังเดินทางมุ่งเข้าสู่ชลบุรี หมดเวลาสนุกแล้วเราไปทำงานต่อ เราเดินทางจากบ้าน ที่ขอนแก่นตอนประมาณ 4:23 นะครับ ก็เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะถึงชลบุรีกี่โมงก็น่าจะประมาณ เที่ยง บ่ายๆ ก็ สำหรับการเดินทางครั้งนี้ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นถนน มิตรภาพแล้วก็ยิงเข้าโคราช แต่รอบนี้ไม่รู้ว่าจะกลับทางเส้นเขาใหญ่หรือว่าขึ้นเข้าปากวังน้ำเขียวหรือเปล่า ก็เดี๋ยวดูจังหวะอีกที ถึงแล้วเมืองพล เดี๋ยวแวะซื้อหม่ำแป๊บนึง <laughs> จริงๆก็ไม่มีร้านประจำนะครับ สะดวกร้านไหนก็จอดร้านนั้นเลย เอาร้านไหน อันนี้ปะ จวด ไปเรียกดูเลย
อันไหนหมูนี่จ้ะ
จับหมูจับกันนายหน้าละ
อันข้างหน้าอีกอย่างนะจ๊ะ
สวยเลย หม่ำน่ากินจ้ะ เลย ภารกิจแรกสำเร็จ ภารกิจพิชิตหม่ำ หา15 ลูกร้อย ซื้อมากี่ร้อย ฮะ เป็น200โอเคถือว่าจบภารกิจ เจอกันอีกทีโคราช ครับ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมืองจังหวัดนครราชสีมา ตอนนี้ก็ 6:43 นาที เซ็นทรัลยังไม่เปิด นี่ผมเลือกที่จะวิ่งเข้าตัวเมืองจังหวัดโคราชนะครับ ไม่ได้วิ่งเส้นรอบเมืองเส้นเลี่ยงเมือง เพราะผมคิดว่าเลี่ยงเมืองอ่ะมัน อ้อม ว่าจะไปกินข้าวเทอร์มินอลก็ไม่เปิด เมียหิวข้าวแล้ว สำหรับการเดินทางกลับครั้งนี้ ของเราเลือกที่จะใช้เส้นทางของฝั่ง ก็จะผ่านตรงวังน้ำเขียวนะครับ โอ้ ร้านไก่ย่างเยอะแยะเลย เราเลือกที่จะใช้เส้นทางเขาปัก ในการเดินทางกลับครั้งนี้เราจะไม่ไปทางเส้นเขาใหญ่แล้วครับ เพราะว่าดูจากสถานการณ์แล้วอยากกลับถึงห้องแล้วก็นอนพักผ่อน แต่ถ้าไปทางเส้นเขาใหญ่คิดว่าน่าจะใช้ระยะเวลาเพิ่มขึ้นอีกประมาณ2 ชั่วโมงกว่าจะถึงห้องกว่าจะถึงชลบุรี เดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปหาอะไรกินบนวังน้ำเขียว หาส้มตำไก่ย่างกินดีกว่า ถ้าดูจาก GPS แล้วรถน่าจะไม่ติดเท่าไหร่ ขออนุญาตรีวิวเส้นทางขึ้นเขาปักแบบยาวๆเลยแล้วกัน เพราะตอนนี้คิดว่า memory น่าจะเหลือพื้นที่ไม่มากแล้ว ก็ถ้าคลิปนี้โดนตัดไปก็แสดงว่า memory เต็ม เดี๋ยวเราดูเส้นทางขึ้นเขาปักกันยาวๆ เวลาเดินทางแล้วเห็นอะไรเขียวๆไงรู้สึกสดชื่น มีลมหน่อยๆอ๋อ อากาศข้างนอกตอนนี้30องศา ยังทนได้ยังทนได้ กี่เขามีบักเงี้ยวขายผมบักเงี้ยวบักเงี้ยวแง่วบักไฟ เออบักเงี้ยว
Audio Jungle.